มีคนอยู่ตรงนี้
เปลี่ยนวะ
น่าจะอยู่กันครบสามคนเลย
ทำไมจะทำอะไรไม่ได้ผมไม่เข้าใจเป็น
ย่อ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 
แต่แต่แต่
หมุนอะไรของมันเนี่ย <laughs> เฮ้ยมีคนหนึ่งมาปะ
สามคนน่ะ ทำอย่างกับเราจะรวมตี้กันหกคน
ดูสิจะตายพร้อมกัน <laughs> แล้วกูป่ามาเพื่ออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยได้ดิ จะต่อยมวยเปล่าวะก็ต้องถอยก่อนต่อยมวยเฮ้ยใครยิง
เออ มันยิงเล่นมันยิงเล่น
มันยิงอันนี้หรือเปล่าไอโดน เสาทองอ่ะ
มีคนตรงโน้นมีคนตรงโน้นโน้นโน้น
อ๋อไอ้นั่นมันเห็นนะเดมันเห็นคนนะเด ไปเว้ยตีกูยิ่งใหญ่เว้ยหกคนนะมาเด้ <laughs> ไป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 ตีกูเยอะจัดไป <laughs> เฮ้ยรอมันยิงกันแล้ว <laughs> ลุ้มดิกูมีสามตีเอามันเด้เอามันเด้เออแล้วกูมีเยอะกูมาเยอะ
เสีย เอา
เออเอามาละ กูมาเยอะจัด <laughs> กูมาเยอะจัดไอ้เหี้ยฟ้องเปิดอันตีเลยเป็นนั้นได้ไหม
เปิดได้แต่ไม่รู้เปิดไหนดีอะ
เปิด หาที่เปิดหาที่เปิดหลังหินนั่นก็ได้ข้างในเองอะ ไหนวะอ๋ออยู่นู่นโอเค
เอาเดเอาเด
ตีไหนไปตีไหนวะกูงงหมดแล้วตอนนี้
ไม่รู้ทีเนี้ย
ได้เหรอ
ไม่รู้กูก็ไม่รู้ <laughs> ไปไป
ได้เหรอ
อันไหนวะเรายิงตีไหนกันอยู่วะตอนเนี้ย เรายิงใครกันอยู่วะตอนเนี้ยเฮ้ยให้มันชุบเพื่อนไปให้มันชุบเพื่อนไปโอ้ยไอ้เชี่ยนั่นคนละตีกัน โอ้กูจะตาย
อ๋อ
โอ้ยวงมาอ่ากูตาย วงมา
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
กำลังเข้ากำลังเข้า เออดีว่ะเออดีเว้ย เอ้ยตีน้ำตาลนั่นนี่ โอเคเดี๋ยวเราเหลือตีพันธมิตรสามตีแล้วเนี่ย เออมีคนคิดไม่ซื่อมีคนคิดไม่ซื่อ
นอกนอกนอก ไม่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 หมดไม่หมดเลยคนหนึ่ง
ไหนว่าไอ้ตีนั้นยังไม่หมดเหรอ
ไม่หมดคนเดียวคนเดียว
ไหนอะ
ข้างหน้าเลย
หายไปไหนวะ
ไปไหนแล้ว
นั่นน่ะดิหายไปไหนวะ
ไอ้นี่นี่
เอาบนนู้นบนนู้นบนนู้น
โอ้ยเกาะแดงด้วยเหี้ย
มันลงมัน
ลงมาเลย <laughs> กูมาเยอะเว้ยกูมาหกเจ็ดคนน่ะมาเด้ เฮ้ยเพื่อนไอ้นั่นเคยบอกแล้วไอ้นั่นเคยบอกแล้วเอาเรียบร้อยเย้
มันก็มันก็ไปแล้วอ้าวหมดแล้ว
ได้เหรอวะ
เหลือแค่ตีพันธมิตรเราแล้วเรา
ได้เหรอ ได้เหรอวะ
เอ้ เดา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 เฮ้ยเดี๋ยวแม่งหมุนอีกแล้ว
อะไรครับเนี่ย
ได้แล้ววะอย่างเงี้ย What the fuck
พันธมิตรพันธมิตร
แจกของอ่า
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
ทิ้งให้หมดทิ้งของให้หมด เออเออเย่ โอ้แม่งทิ้งเกาะเลยเย่เก้เกาะกูไม่ทิ้งแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวกูเอา
เออทิ้งต่อเลยกันเดี๋ยวค่อยกลับมา
กูว่ากูเอาลูกซองติดมือไว้สักกระบอกนึงดีกว่าวะ
รีวิวกันดิเมื่อไปกัน
ดู
รถไฟ
กูขอลูกซองติดมือไว้สักกระบอกเผื่อมันหักหลังกู <laughs> ไม่ไว้ใจ เฮ้ย
ทิ้งก็ได้เหรอ
เฮ้ยดีว่ะพวกเราเฮ้ยมี heat shield ปะ
มีมีอันนี้
ในเนี้ยในเนี้ยที่มันทิ้งมันมีมั้งไหมเนี่ย
อ่าไม่รู้
ชิบหายเฮ้ยไปกล่องไอ้หมอนั่นอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้ก็จะเจอตี้แปลกๆ
เออที่แบบแปลก
มันมาเด้าเด้าเอาเด้ามาเด้ากลับไม่โกง
อยากรู้ว่าต่อแก๊สไปถึงสูงถึงเท่าไหร่วะเนี่ย
น่าจะได้ประมาณสี่ถังหรือมั้ง เดาเดาเออเออเดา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 
สูงสุดอะนะ
เออมันปั๊มฟินิกซ์อยู่ด้วยนะ
ปั๊มฟินิก ไอ้เกาะเองไปไหนบ้าง
นะเราถอนไปละ
เอียงแล้วว่ะเหี้ย
เอ้ยสนุกสนุกสนุกเออ
โอ้ย นี่กำลังไปเก็บไปเก็บไปเยอะมาก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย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 
เฮ้ย
ไม่น่าตีนะอยู่ดูดิ ตีไอ้ เขาอยากรู้ไอ้นี่เป็นใครมาเนี่ยแม่ง
ต้องรอดูชื่อพวกมันนะ
ไอ้ลบอ่ะแม่งน่าจะเป็นชื่อสตรีมเมอร์เลยนะแม่ง
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเออเราก็เอาคอนเทนต์ให้เขาไป มาแล้วมาแล้วไปดอลิงมารวมกันมารวมกัน
เอาเฮ้ย
What the fuck
นะ แก๊สผมอ่ะ
ใครอะ
หาในขยันวาง jump pad จังเลย
โอ้โหผมแจกเรื่องอะไรนะ
หกคนแล้วตีกูมาหกคนอ้ายมาหกคน
มันหาสองตีอะไรไม่รู้ตีอะไร
แต่แต่
ไอ้ตีนั้นมันคงงงอะทำไมมันมากันเยอะจังวะ
งงเลยดิงงแตกเลยดิ
เฮ้ย
อย่าเอามาเลย
เอ เดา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 เออ
มาใกล้ๆก่อนมาใกล้ๆก่อน
คุณร้องมีอ่ะ
อันเดียวไปปลาแล้วเนี่ย
หายแล้วชิบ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 หายชิบหาย
อ๋อมันก็ออกมานะ
เอาเลยเอ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันค่อยๆบีบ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 
ก็ออกมา
เอ
วัดใจไม่ได้ดิ
อ วางเลยวางดิวางเออ วางเลยวางเลยมันมาแล้ววางเลยวางเลย
อันตีอันตีอันตี
อติอติ เออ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 
เอาชนะเลย
บอกเลย
เอาวันตีลง โอ้ยแบบ
You are the Apex Champions.
มันน่า น่า
เลยดิแม่งดูชื่อไม่ได้ดีกว่าคนตายโดเมื่อกี้ไม่ได้ดูอ่ะใหญ่
เออว่ะลืมดูชื่อ